เขาตู้เอาไปอีก
ที่ผู้หา
ออกมายืนอยู่พี่
ตอนนี้ก็เฮาก็จัดระเบียบ
อ้าวแมนพอเขาสิแย่งได้เอาเอา
เขาที่ยังเขาได้เขามายืนแจกอยู่พี่
เพื่อเป็นความเรียบร้อย ในชุมชนของเฮา
แม่ป้าเอาไอ้คนนั้นหนึ่งเขาที่ถือมาไว้หนึ่งแล้ว
ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์
เขาจะวางสีไม่ออก
ผู้ใดผู้ใดแย่งแถวแตกแถวคือบ่
ที่เก้าอี้ที่ว่างไว้
เออ
ต้องให้
ตอนนี้นะครับเนาะ
คือเขาเขาตู้ไปอีก
อืม
ถ้าไปทางเดียว
ออกมายืนอยู่พี่
มา
พี่น้องเล่าล่อเขาแถว
เขาเขาออกมายืนพี่เวลาเขาแจกเขาตู้เอาไปอีก
คนที่หลังก็จะบ่ได้ เออกะ กับคน
เออ ไปป้าไอ้ข่อยนั้นหนึ่งคนนั้นมาไว้เดี๋ยวได้พี่
มันไปสองสองฝั่งนะครับเนาะก็แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบ
มันก็เลยบ่ได้
ครับผู้ใดแย่งก็บ่ต้องให้บอกเพิ่นนำจังซั่น
แต่รับของทาน เพราะว่าปี
เขา
เออ
นี้เราก็
เขา
เอามา
ต้องแก้ไข
อันนี้
ไปเรื่อยๆ
ขันเวลาขันเวลาแจก
สิ่งใดที่มันไปบ่ได้
เวลาแจกเขาจะไปอยู่พุ่นเขาบอกว่ายืนอยู่พี่
เราก็แก้ไข ตอนนี้ถ้าเป็นสองทาง
ขันเวลาไม่ป้าข่อยนั้นหนึ่งเสร็จ
เข้าไปทางตะวันออกก็ได้ผู้จะรับของทาน
มัน คืนตัวคืนก็คืนตัวแจกก็แจกจังซี่นะ
ไปทางทิศตะวันตกก็ได้ไปรับของ
คือกัน
เพิ่
ทาน
ที่ว่าเขาแจก
นสิให้มันเป็นระเบียบ
เพราะว่า
อืมบอกเพิ่น
มาเริ่มจะมา
กัน
ไปเรื่อยๆ
ไปพุ่น
ไม่ก็อัน
คนที่หลังที่บ่ได้ครับขอ
เวลาเขาแจกเขาออกมายืนแจกอยู่พี่เด้อเขาก็จะแจกอยู่พุ่น
เพราะว่าเป็นห่วงพี่ห่วงน้อง
ไม่ป้า
ที่มา
นี่ยาย
เขาก็โอ้ไม่ข่อยนั้น
ร่วมบุญสังฆ
ยายยายยายเขา
หนึ่งเนี่ย
สังฆทาน
หยิบมาจังซี่ถ้าหยิบมันสิหยิบเบิด
ในปีนี้
ไม่ป้าไม่ข่อยนั้นหนึ่ง
จังซี่
ทางวัด
ทั้งพี่มัน
นี่มัน
ของเรา
เอามาถือไว้แล้วเนี่ย
ก็สิได้ไปแนวนี้
ของเฮา ตอนนี้ก็คือเก้าอี้ที่ว่างไว้
เออนั่นล่ะ ให้เขาเฮ็ดไว้
มามามาเรื่อยๆ
ก็ไปได้สองทางไปด้านทิศตะวันออกก็ได้
เวลา
ไปด้านทิศตะวันตกก็ได้
โอ้ยบอก
เวลาแจก
เพราะว่าจะไปถึงสองทาง
อ่า
จะ
เวลา
บอกเพิ่
ได้
แจกเขา
นอ่าฟัง
ทุกคนนะ
ออกมายืนอยู่
ฟังฟัง
ครับเนาะถือว่า
พี่เด้อ
มาฟังเพิ่นนำ
เป็น
เวลาแจกเขาออกมายืนแจกอยู่พี่เขาจะไปยืนอยู่บน
ถือว่าบ่เปรียบบ่ได้เปรียบเสียเปรียบกับพี่น้อง
แม่ป้าไม่ข่อยแน่หนึ่ง
ทางใดจะไป
ตัวนี้ยังอยู่อยู่ไกล
มือเดแต่
ทิศตะวันออก
ตัวนี้อยู่
ว่าทั้งนี้ถือไว้แล้ว
กับพี่น้องย่างไปทางตะวันออก
อยู่ไกลพดบ่
ตัวนี้มันไกลเขาตูนไปอีก
รับของทาน
อยู่ไกลพดบ่
เออเขาเขา
มา
บาลิกาทั้งพี่กาให้พี่น้อง
ตูนเขาไปอีกเด้อ ได้บอก แม่ป้าแม่ป้าไม่ข่อยแน่หนึ่ง
รับของทานไปทางด้านทิศตะวันตกก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์
เดปีหน้า เขาก็เดียว
ให้
มา
เพราะว่าเขาเขาบ่ต้องไปยืนอยู่เขาเอง
พี่น้องได้รับทราบทุกท่านทุกเรื่อง
มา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 
ต้องขอขอบคุณอย่างสูงผู้นำ
ทำ
กันมัน
ทำ
ชุมชนหรือว่า
จ่อเขาเขาที่เขาไปอีก
ทำความเข้าใจเรื่อยๆ
คณะกรรมการหมู่บ้านพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
ไปไปมาเอา
ที่มาร่วมในงาน
ไป
กัน
บุญมหาสังฆทาน
เวลาเขาแจกเขาออกมายืนอยู่พี่
ทางวัดบ้านของเราของเฮา
เขาอย่าอย่ามายืนแจกให้คน
จัดระเบียบนะครับเด้อ
แม่ป้าให้ข่อยแน่หนึ่งคนเอามาไว้แน่หนึ่งคนที่จะสอนในหมอนี่
ไปรับของลงแล้วก็บอก สถานที่จอดรถ
ทำความเข้าใจ
เออเอา
เขาอยากให้
แต่ละร้านค้าแต่ละ
เออแต่ละขาเด้อ
จ
โรงทาน
อดรถ
ออกมายืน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 
ด้านทิศใต้ก็มีแต่มีเกียรติไปแล้ว
พระที่ทำความเข้าใจ หัวกันเบิดแต่ละโรงทาน
เออยืนยืนยืนอยู่ข้างนอก
แต่ให้ทรบ
ตัวนี้คู่คู่บอยู่มา ตัวนี้ของ
จัดรถเด้อ
เวลาเขาแจก
เพราะว่าเฮา
เขาจะยืนอยู่พุ่นเขาออกมา
ตัวนี้
บ่อยากให้
ยืนอยู่พี่
คู่บอยู่คู่ศูนย์เล็กบอยู่
มัน ติดกันนะครับรถ
บอบอ มา
ออกไปน้ำเด้อ
เออมา
เด้อป้ากันเบ็ดป้าแจกเขา
เออเพื่อทั้งในนะ
ทำความ
ป้าอย่า
ครับเด้อ
เข้าใจครับ
อย่ายืนอยู่พุ่น
ช่องกลางก็เว้นไว้
ผู้ซอยมันทำความเข้าใจอ่า
ให้ป้าให้ป้ามายืนอยู่พี่
เพื่อจะได้แจกของท่าน ช่องกลางเว้นไว้
นั่นละ
อ่าทำความเข้าใจ
ระยะที่ว่า
กัน
แต่ละโรงทาน
กันเวลาแจกเขาอย่าไปยืนอยู่พุ่นเพราะว่า
สองฝั่งเขาจะนั่ง แต่
เออ
เขาที่ได้หลาย
ว่าช่องกลางกับพี่น้องก็เว้นไว้
แม่ป้าเอาไม่ขวัญหนึ่งนี่เพิ่นถือไว้แล้วหนึ่งนี่
เพราะว่าเพื่อจะแจกของท่านมันก็จะนั่งง่าย
คือตัวนี้ก็ยังอยู่ไกลอยู่เวลาเขาสีดึงเพื่อเป็นแผกเขาต้องเอาออกเป็น
มันบอกเขาคอยตู
จะได้ทำได้ก็จะว่ากันครับ
อันนี้
เขา
พี่น้อง
เออทำความใจ
เขาอย่าไปให้แบบเป็นแผงเขา
การขาดตัว
เออ
จีกออก
บกพร่องก็ขออภัยกับพี่น้องผู้นำ
เอออย่าเอาไว้เป็นแผงไหน
และและกับ
ชุมชนของเรา
แผงหนึ่งมันมันมัน
บักผู้ใดแย่ง
หรือว่า
ได้หลายโพด
ผู้ใดแย่งจังซี่ก็บ่ต้องให้ไปแบบ
กรรมการหมู่บ้าน ใน
เด้อ
ผู้ใดแย่ง
ชุมชนของเราของเรา
มันหลายโพดจีกออกได้นี่จีจีกออก
เออผู้ใดแย่งก็บ่ต้อง
ขอ
อย่าเอาไว้เป็นแผง
หยุด
ขอบคุณอย่างสูง
สต็อป
จีกออกที่นี่เฮ็ดแบบสิ
ท่านเลขาท่านกมาเลขา
เขาจีกออกจีกออกอย่าอย่าไว้เป็นแผงนี่
กำนันตะวันบก
อืม
สจ
เอาเขาเอาเอาเอาออกเองสิ
โอ สอบต
อืม
แผงนี่
แก้วกมา
มันจีได้หกมันเพิ่งจะใส่เดียวเดี๋ยวกูเดียว
เป็นมาขอบคุณอย่างสูง
มา
ที่พาพี่น้อง
บอกทุกคนบอกเพิ่นมาเลย
เข้ามา
โอ้เอาฟังเนาะว่า
ร่วมในงาน บนมหาสังฆทาน
เขาใหม่เริ่มต้นใหม่เลย
ลายสั้นๆละ
ตอนรับนะครับเด้อ
คือว่าเวลาแจกเขาไม่แจกพี่
ดูแลบ่ทั่วถึงของไทยกับพี่กับน้อง
เขาดีให้ผู้ร้านละอันเดียวว่าไม่ป้าให้คนนึงนี่เพิ่นได้สองเลยเพิ่นยังน่าได้สองเลยนี่
เออการขออภัยกับ
มันยังบ่ทัน
เออ
คน
มันยังบ่ทันเต็มอยู่
เออมันจะบ่ได้แย่งกัน
ความรักทั่วถึง
มันยังบ่ทันเต็มอยู่
เพราะว่าพี่น้องเข้ามาสะอาดหูตาของคน
ดีไว้เด้อ โอ้ทีไรไรเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเลยนะ
ตอนนี้ก็ชุมชนเฮากับน้องนี่ซอยกัน
เอามายืนข้างหน้า
เพราะว่าเวลาถ่ายมันก็สิได้เป็นระเบียบ
ครับ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้อง
เอามายืนข้างหน้ายืน
เขาก็สิ
บ่ว่าเป็น
แถวแถว
ได้ว่าเขา
คือ
แถวเลย
ก็สิได้ย่องได้ได้ว่าบ้านของเราเฮ็ดดีแฮง
หยังก็บอกที่ เอาไปให้พี่น้อง
อ่าเขาแถว
เออ
เฮาได้
อะไรเขาแถวอะไรเขาแถวกันละ
แม่น
อยู่ได้กินตลอด
เดี๋ยว
ละ
ทั้งมา
เดี๋ยว
อัน
ทำการ
ถึงในเวลา
เขา
ทำการ
นั้นเพิ่นก็สิปึกอันบอกอีกเทื่อนึงดอก
เขาเหนียวเขาเรียนกัน
เออตอนนี้ก็เอา
เขาสารเขานี่
เออ
น้ำขึ้นมาเด้อทาง
บอกบอกกันแล้วไว้เอามายืนออก
ท่านนายก
เราจะพูดแล้วคนเรา
ทาง
ป้าไม่ค่อยนี่
ท่านนายกภาวนาก็ต้องมีเลยเตรียม
เพราะว่าร้านข่อยวนมาฝากไว้เนี่ยอย่าให้
ซอยกันครับเออคนละเล็กละน้อยเอามาดื่มมา
ให้ผู้มาผู้ละถุงละถุงเออ
เอออบตที่ว่าเอาน้ำมาดื่มมา
ผู้ผู้ใดผู้ใดเดี๋ยวสิแน่ไป
มา
ให้ท่าน
เบิ่งเอง
ไปทุนหันพอดีเต็มพอดี
นายก มาบริการพี่บริการน้องเข้าเมืองนะครับเด้อได้ขาดตกบกพร่อง
เขาบอกในโทรศัพท์ เอาไว้ก่อน
เพราะว่ามันต้องจับไปว่ามันจะได้มี
นั่นละ
ทาง
เฮ็ดแบบแบบนี้ละโอ้ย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 
นี่นี่เดี๋ยวออกแกออกบอก
แกออกได้ยาวไปแก
เอาน้ำขวดน้ำขวด
นั่นแกออกไว้แกออกไว้เลย
แกคน
เดินขวด
แกไว้แกไว้
น้ำขวดขวดครับ
บอกแม่แกออกไว้
น้ำ
โอ้
แก
ขวด
อย่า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 
ออกไว้แกออกไว้
กินไปแล้วไปทางไป
อย่าแจกหมดหมดหองสิมันได้ผู้เดียว
เออ
มามาแจก
แกออกไว้
มาต้อง
นั่นนั่นบอกไว้เลยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ลาลาอย่าบอกกินนี่ละ
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
คนคนน้อย
คอยว่าย่ายคูณบ่ได้มาบอกคอยว่า
หันหันมีจ่อ
นะ มามา มาวันนี้สิขอบคุณได้บัดเนี่ย
เออ
มันไม่ใช
หัน่
ก็ตัวเองติดป้ายแล้วจะเอามาพวงสวัสดิ์ทำไม
เวลาเขาแจกเขาออกมาข้างนอก เขาออกมายืนข้างนอก
ก็เอาไปของตัวเอง
บัดสิว่า แม่ป้าเอาไม้คอยแน่หนึ่ง
ตัวไหนเป็น
ของนี่นี่
ตัวไหนเป็นอันนี้ก็แยกออกอ่า
เขาแยกออกเขาจะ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 ให้
ถามว่า
จบพอดีเลยครับขอบคุณครับบัดเนี่ย
อ่า เอาสิละ
อันผู้ซอยเพิ่น
เฮ็ดให้เรียบเฮ็ดให้เรียบร้อย
เคลียร์ระเบียบให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เออให้มันเรียบเรียบร้อย
ถึงเวลานั้นมันก็สิบ่ได้แย่งกัน
มันจะไม่ได้แย่งกัน
อ่าครับขอบคุณครับ
ครับ